สวัสดีครับ ชาวเทลทุกคน วันนี้ผมจะพามาดู ตัวละครที่ผมเล่น ของที่ผมใส่ ของที่ผมมี นะครับ ตัวละครผมชื่อ K E T O S E นะครับ ไปดูเลยดีกว่าครับว่าของผมมีอะไรบ้าง
ตั้งแต่วัน ที่ฉันได้เจอเจอเธอ ในใจยังคงละเมอ ฝันถึงเธอ เลยอยากพบเธอเรื่อยมา ไม่มีทาง หยุดยั้งหัวใจได้เลย ตัดใจยิ่งไม่ได้เลย ไม่รู้ทำไมไม่รู้จริงๆอยากบอกเธอ และขอโทษเธอสักครั้ง ที่ไม่อาจบังคับใจ ให้ลบเลือนภาพเธอที่คอย
นี่ของขวัญที่ผมมีนะครับ
ตอกและย้ำให้ฉันคอยมองแต่เธอ
ดูกันเลยดีกว่าครับ
และคิดถึงเธอเสมอ ต้องหวั่นไหว อย่างนี้ทุกวันทุกวันไม่เข้าใจ
กล่องของขวัญผมเต็มแค่นี้ครับ ที่จริงมี อีกสองหน้านะครับ แต่ของขวัญผมเต็มแล้ว กิลด์ที่ผมอยู่นั่นคือ กิลด์เวลซิมนะครับ ชื่อกิลด์ Enjoy ผู้ หัวหน้ากิลด์คือผู้คุมวิญญาณนะครับ และนี่คือสมาชิกสมาชิกกิลด์ทุกคน
ให้ฉันพยายามหยุดรักเธอเป็นไปไม่ได้เลย หากวันใด เราต้องห่างต้องเหินกันไป ไม่
สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย